ยินดีต้อนรับกลับสู่ SF Car Review ช่องที่เรานำเสนอรีวิวเชิงลึกซื่อสัตย์และต้นฉบับของรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเข้าตลาด วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักหนึ่งใน SUV ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของ Hyundai นั่นคือ Hyundai Santa Fe Hybrid รถคันนี้สร้างชื่อเสียงด้วยดีไซน์ที่หรูหรา ความสะดวกสบาย ความประหยัดน้ำมัน และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่ ในการรีวิวนี้เราจะเจาะลึกทุกรายละเอียดตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสมรรถนะเครื่องยนต์ภายในห้องโดยสาร ความสะดวกสบายของผู้โดยสารพื้นที่เก็บสัมภาระไปจนถึงประสบการณ์การขับขี่ของระบบไฮบริดคันนี้ ไปเริ่มกันเลยครับ ดีไซน์ภายนอก Hyundai Santa Fe Hybrid มาพร้อมกับดีไซน์ที่สะกดทุกสายตา กระจังหน้าใหญ่ดูโดดเด่นและแข็งแกร่ง ด้านข้างประดับด้วยไฟ ดี อาร์ แอล และทรงตัวที่ทำให้ด้านหน้าดูทันสมัยและล้ำอนาคต ล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมภาพลักษณ์ที่มีเอกลักษณ์บนท้องถนน เส้นสายด้านข้างตัวถังลาดเอียงและสปอยเลอร์หลังช่วยให้รูปทรงดูทั้งสปอร์ตและลู่ลม ด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดแบบเชื่อมต่อเต็มแนวกว้างเพิ่มความมั่นใจและพรีเมียม พูดได้เลยว่า Santa Fe Hybrid ไม่ใช่ SUV ครอบครัวธรรมดาแต่เป็น SUV ที่โดดเด่นหรูหราในทุกมุมมอง เครื่องยนต์และสมรรถนะ ใต้ฝากระโปรง Santa Fe Hybrid ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดหก ลิตร สี่ สูบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน กำลังรวมประมาณ สองร้อยยี่สิบหก แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า หรือ HTRAC All Wheel Drive ของ Hyundai บนถนนรถให้การขับขี่ที่ราบรื่นและนุ่มนวล มอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดทันทีในช่วงความเร็วต่ำ ทำให้การขับในเมืองง่ายขึ้น เมื่อกดคันเร่งบนทางด่วนเครื่องยนต์เทอร์โบก็ทำงานผสานอย่างไร้รอยต่อเพื่อให้พลังเร่งแซงอย่างมั่นใจ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ ไมล์ต่อแกลลอน หรือราว สิบสี่จุดห้า กิโลเมตร ลิตรถือว่าดีเยี่ยมสำหรับ SUV ขนาดกลาง ภายในและความสะดวกสบาย เมื่อเปิดประตูเข้ามาห้องโดยสารของ Santa Fe Hybrid ให้ความรู้สึกทั้งทันสมัยและอบอุ่น Hyundai ใส่ใจในวัสดุการจัดวางและการใช้งานจริงสำหรับครอบครัว แผงคอนโซลกลาง มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมมาตรวัดดิจิทัลที่แสดงข้อมูลการทำงานของระบบไฮบริดแบบเรียลไทม์ ที่นั่ง รองรับผู้โดยสาร ห้า คนกว้างขวางสบายที่นั่งคู่หน้ามีระบบอุ่นและระบายอากาศ ส่วนเบาะหลังสามารถปรับเอนได้และมีพื้นที่วางขากว้างขวาง คุณภาพวัสดุ รุ่นสูงสุดมาพร้อมเบาะหนังพื้นผิวสัมผัสนุ่มและไฟ ambient light เพิ่มความหรูหราระดับใกล้เคียงรถพรีเมียม การเก็บเสียงทำได้ดีมากห้องโดยสารเงียบในความเร็วต่ำและยังลดเสียงลมและเสียงถนนได้อย่างดีเมื่อลงทางด่วน เทคโนโลยีและฟีเจอร์ Hyundai ใส่เทคโนโลยีมาอย่างเต็มที่เช่น ที่ชาร์จไร้สาย ช่อง ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารหน้าและหลัง เครื่องเสียงพรีเมียม Harman Kardon เฉพาะรุ่นสูง ฝาท้ายไฟฟ้าแบบ Smart Liftgate เปิดเองโดยไม่ต้องใช้มือ ระบบสตาร์ทและควบคุมแอร์ผ่านแอป BlueLink ระบบ Infotainment ใช้งานง่ายกราฟิกคมชัด และยังมีฟีเจอร์ Quiet Mode ที่เปิดเสียงเฉพาะด้านหน้าให้เด็กๆหลับสบายด้านหลัง ความปลอดภัยและผู้ช่วยการขับขี่ Santa Fe Hybrid มาพร้อม Hyundai SmartSense ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะเช่น ระบบเตือนและเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบช่วยรักษาและตามเลน Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go กล้องมุมอับสายตา กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยเบรกขณะถอยหลัง ฟีเจอร์เหล่านี้ไม่เพียงช่วยเพิ่มความมั่นใจ แต่ยังลดความเครียดในการขับทางไกลได้มาก พื้นที่เก็บสัมภาระและการใช้งานจริง เบาะหลังพับขึ้นคุณจะได้พื้นที่เก็บของ สามสิบหกจุดสี่ ลูกบาศก์ฟุต และเมื่อพับเบาะลงพื้นที่จะขยายเป็นมากกว่า เจ็ดสิบสอง ลูกบาศก์ฟุต ฝากระโปรงท้ายเปิดกว้างพื้นต่ำทำให้ขนของง่ายไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางของใช้ครอบครัวหรืออุปกรณ์กีฬา แบตเตอรี่ถูกวางไว้อย่างชาญฉลาด ทำให้ยังคงได้พื้นที่เท่ากับรุ่นเครื่องยนต์ปกติ ประสบการณ์การขับขี่ หลังพวงมาลัย Santa Fe Hybrid ให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นใจ พวงมาลัยเบาแต่แม่นยำช่วยให้เลี้ยวง่ายในเมือง ช่วงล่างจูนมาเพื่อความสบายซับแรงสะเทือนได้ดี มีโหมดขับให้เลือก Eco Comfort Sport และ Smart โดย Eco เน้นความประหยัดส่วน Sport จะเพิ่มความเร้าใจในการเร่ง ระบบไฮบริดทำให้การเร่งแซงคล่องตัว แต่ก็ขับสบายเมื่อลอยบนความเร็วคงที่ สำหรับครอบครัวถือว่าเป็น SUV ที่ตอบโจทย์ครบทั้งปลอดภัยประหยัดและขับง่าย สรุป แล้วคุณควรเลือก Hyundai Santa Fe Hybrid ไหม คำตอบคือควรค่าแก่การพิจารณาอย่างยิ่ง มันผสมผสานความหรูหราเทคโนโลยี ความประหยัดและความปลอดภัยได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับครอบครัวที่อยากได้ SUV ที่กว้างสบายแต่ไม่อยากจ่ายค่าน้ำมันแพง Hyundai ได้สร้าง SUV Hybrid ที่ไม่รู้สึกว่าเป็นการประนีประนอม แต่เป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดและพร้อมสำหรับอนาคต และนี่ก็คือรีวิวเชิงลึกของ Hyundai Santa Fe Hybrid แล้วคุณล่ะคิดว่ามันเป็น SUV ครอบครัวที่ใช่สำหรับคุณหรือยัง หรือคุณกำลังมองหา SUV Hybrid รุ่นอื่นอยู่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม SF Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยและติดตามเราต่อไปนะครับ